ก็ขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่หน้าตาดีทุกท่าน ก็อยู่กับรายการทาโร่ส่องดวง วันนี้ก็จะมาดูดวง ความรักของชาวราศีมังกร ประจำเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 นะครับไพ่ที่ท่านได้คือ อัศวินไม้ ความหมายในเรื่องความรัก ในมุมมองความรักไพ่ใบนี้ หมายถึงความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปด้วยความรวดเร็ว มีพลังพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค มองโลกในแง่ดี แต่เรื่องความรัก บางทีก็อาจจะขาดความรอบคอบไปซะบ้าง จนอาจทำให้ความสัมพันธ์ไม่ยืดยาว หรือยั่งยืนนัก เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้ออกมาเพื่อให้ท่านได้คิดวิเคราะห์ก่อนที่จะทำอะไร ถ้ามีคนที่ท่านชอบอยู่ คนคนนี้จะมีนิสัยที่ค่อนข้างพร้อมที่จะลุยในความสัมพันธ์ ถามว่าเขาชอบคุณไหม ก็ชอบ แต่ก็จะออกมาแบบรุนแรงและเร็ว เช่น ตามจีบคุณทุกวัน มีเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นประจำ แต่ก็ต้องระวัง เพราะบางอย่างก็มาเร็ว ก็อาจจะไปได้เร็วด้วยเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่กับทุกคน บางคนก็อาจจะมีนิสัยสม่ำเสมอก็ได้ ก็ค่อยๆดูกันไป และในเร็วๆนี้ท่านก็จะได้พบกับคนที่มีนิสัยดังที่กล่าวไปข้างต้นด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับรายการทาโร่ส่องดวง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ